คนวันนี้เราจะมาเล่น ป๊อปปี้เพลทาม ลง ป๊อปปี้เพลทาม ลง Roblox แล้วนะครับทุกคนอ่ะเรามาเล่นกันเลย เรามาเล่น chapter ที่หนึ่ง โว้ เรามาถึงแล้วนะครับ เราไปที่ Security เราจะได้เจอกระพา ว้าว หยิบเทปขึ้นมาและเอามาใส่ โอ้